ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็มาต่อกันในคลิปถัดไปนะครับ เป็นเรื่องของสัญลักษณ์และการหาค่าของฟังก์ชันนะครับ อ่า ถ้า f เป็นฟังก์ชันและคู่อันดับ x y อยู่ในฟังก์ชันนั้นด้วยนะครับ เรากล่าวว่า y เนี่ยเป็นค่าของฟังก์ชัน f ที่ x นะครับ หมายความว่าค่าของฟังก์ชัน f ที่ x เนี่ย อ่า เราเขียนแทนด้วยในรูปนี้นะครับ มันอ่านว่า f ของ x นะครับ แต่ครูติดและเป็น fx นะฮะ อ่านว่า f ของ x นะ อ่า ดังนั้นเราจะได้นะครับ y เป็นค่าของฟังก์ชัน f ที่ x เนี่ย เขียนด้วยนี้นะครับ y จะมีค่าเท่ากับ fx หมายถึงเป็นค่าของฟังก์ชัน x ภายใต้ฟังก์ชัน f นะครับ อ่า เช่น f ของสองนะครับ หมาย หมายถึงค่า y ของฟังก์ชัน f เมื่อ x มีค่าเท่ากับสอง f ของลบหนึ่ง หมายถึงค่า y ของฟังก์ชัน f เมื่อ x มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง อ่า ภาษาบ้านๆเลย ถ้าอันนี้ f ของแปด หมายถึงถ้า x เป็นแปด เนี่ย มันจะได้ค่า y เท่าไหร่ก็แทนค่า x เท่ากับแปด เนี่ย ลงในสมการแค่นั้น อ่ะ นะครับ ทีนี้การเขียนแทนฟังก์ชันที่เขียนในรูปของเซตแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิกในเซตเนี่ย ยังสามารถเขียนเฉพาะเงื่อนไขของของฟังก์ชัน ซึ่งอยู่ในรูปของสมการ โดยกำหนดค่า y ในรูป x หรือกำหนด f ของ x แทน y ก็ได้นะครับ เช่น ดูนะครับ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ เห็นไหม y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ เรายังสามารถเขียนอยู่ในรูป f ของ x เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ก็ได้ อย่างที่บอกไปว่า fx เนี่ยมันก็คือตัว y นั่นเองนะครับ fx มันก็คือตัว y นี่นะครับ ทีนี้เรามาดู อันนี้คือความหมายของมันนะ ทีนี้เรามาดูการหาค่าของฟังก์ชันมั่ง กำหนดให้ f ของ x เนี่ยเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบสอง จงหาค่าของฟังก์ชัน f ที่ x มีค่าเป็นอะไรบ้าง เป็นลบหนึ่ง x เป็นศูนย์ และ x เป็นหนึ่งนะครับ ก็จากฟังก์ชันนะครับ เราแทน x เป็นลบหนึ่ง อ่า เราให้ x เป็นลบหนึ่ง เราก็แทน x ตัว x เนี่ยเป็นลบหนึ่งทั้งสองข้างของ ของสมการเลยนะครับ เราจะได้เป็น f ของหนึ่งเท่ากับสามคูณกับลบหนึ่งลบสองมีค่าเท่ากับลบห้า โอเคไหม เราต่อไปนะครับ x มีค่าเป็นศูนย์เราก็แทนไปเลย แทนลงในสมการนี้เลยนะครับ ก็จะได้คำตอบคือลบสอง สุดท้าย x เป็นหนึ่งเราจะได้คำตอบคือหนึ่ง หมายความว่าถ้า x เป็นลบหนึ่งจะได้ค่า y เป็นลบห้า x เป็นศูนย์จะได้ค่า y เป็นลบสอง x เป็นหนึ่งจะได้ค่า y เป็นหนึ่งนะครับอ่ะต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่สอง ให้ f ของ a ลบสองเท่ากับ ห้า a บวกหนึ่งจงหา fx f ของลบสามและ f ของสี่นะครับ แต่ว่าจากโจทย์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในรูป fx นะครับ เราต้องจัดให้มันอยู่ในรูป fx ให้ได้ก่อนนะครับสำคัญเลยนะ ถ้าถ้าโจทย์ไม่ได้อยู่ในรูป fx เนี่ย เราต้องจัดให้มันอยู่ในรูป fx ให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราจัดให้มันอยู่ในรูป fx ได้แล้วเนี่ย เราก็แค่แทนค่า x ลงไปก็จบนะครับแต่อย่างตัวอย่างที่สองเนี่ย มันอยู่ในรูป f ของ a ลบสองนะครับ เราก็จะนำโจทย์อันนี้มาพิจารณานะครับอ่ะจากโจทย์นะครับ f ของ a ลบสองเท่ากับ ห้า a บวกหนึ่งเราให้เป็นสมการที่หนึ่งทีนี้เรานำตัวในเนี้ย a ลบสองเนี่ยมาพิจารณานะครับ ตัวในนี้นะครับให้ a ลบสองเนี่ยมีค่าเป็นตัว x นะครับ ให้ a ลบสองมีค่าเป็นตัว x อันนี้คือสมการที่สองต่อไปนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยมันมี a ตัวเดียวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหานะครับว่าไอ้ a ตัวเดียวตรงเนี้ยมันคืออะไรนะครับ ซึ่งอ้างอิงจากสมการที่สองนะ a ลบสองเท่ากับ x เนี่ยเราย้ายลบสองที่เป็นลบเนี่ยไปฝั่งขวามันจะกลายเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราจะได้ a เท่ากับ x บวกสองเป็นสมการที่สามนะครับอ่ะหลังจากนั้นเราแทนค่าสมการที่สองกับสามเนี่ยลงในสมการที่หนึ่งนะครับ เราจะได้ว่า a ลบสองเนี่ยมันคือตัว x ถูกไหมครับ ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น fx เห็นไหม แล้วก็ห้าคูณกับ a ตรงนี้ a ตัวนี้มีค่าเท่ากับ x บวกสองนะครับ ก็แทนค่าลงไป ก็จัดรูปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ fx เนี่ยมีค่าเท่ากับ ห้า x บวกสิบเอ็ด เห็นไหมครับ พอเราหา fx ได้แล้วเนี่ย เราจะแทนค่า x เป็นเลขอะไรก็ได้ รู้คำตอบหมดเลยนะครับ ตรงนี้ จบแล้วอ่ะ ลองดูจากภาพนะครับ จากจากแผนภาพแสดงฟังก์ชัน f จงหา fa fb fc และ fd ก็อย่างที่บอกไปถ้าแผนภาพเนี่ยตัวข้างหน้าคือ x ข้างหลังคือ y ครับหรือโดเมนกับ range นั่นเองนะครับ a คู่กับใคร a คู่กับสองเพราะฉะนั้น fa จะมีค่าเป็นสอง fb มีค่าเป็นสี่ fc มีค่าเป็นหนึ่งและ fd มีค่าเป็นสามเท่านี้ครับจบไม่ยาก ต่อไปข้อสองกำหนดให้ฟังก์ชัน f เนี่ยคือเซตของคู่อันดับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ก็ดูเลย f ศูนย์ ถ้า x เป็นศูนย์จะได้ y เป็นหนึ่งนะครับ x เป็นหนึ่งได้ y เป็นสาม x เป็นสองได้ y เป็นเก้าและ x เป็นสามเราจะได้ y เป็นยี่สิบเจ็ดเท่านี้ครับจบอ่ะอย่างข้อสามนะครับอันนี้จะเป็นการบอกเงื่อนไขแล้วให้ฟังก์ชันให้ f ของ x เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งได้ก็ต่อเมื่อค่า x ของเราน้อยกว่าหนึ่งและ f ของ x มีค่าเป็นตัวมันเองได้ก็ต่อเมื่อ x เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับสามนะครับสุดท้าย f ของ x จะมีค่าเป็นสองได้ก็ต่อเมื่อค่า x มีค่ามากกว่าสามนะครับจากโจทย์จงหา f ของลบสอง x ของเราเป็นลบสองถูกไหมครับลบสองเนี่ยมันตรงกับเงื่อนไขไหนเงื่อนไขนี้ถูกไหมเพราะว่าลบสองมันน้อยกว่าหนึ่งนะครับถ้าค่า x น้อยกว่าหนึ่งให้เราตอบเลขหนึ่งนะครับต่อไป f ของศูนย์เห็นไหม x น้อยกว่าหนึ่งไหม x น้อยกว่าหนึ่งก็ตอบเลขหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้มาดู f ของหนึ่ง f ของหนึ่ง x ของเราเป็นเลขหนึ่งถูกไหมครับ x ของเราเนี่ยคือเลขหนึ่ง x ที่มีค่าเท่ากับหนึ่งคือตัวนี้ถูกปะ x ที่มีค่าเท่ากับหนึ่งคือตัวนี้ให้ตอบตัวมันเองนะครับ x เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือเลขหนึ่งอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับ f ของเศษหนึ่งส่วนสองเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งถูกปะก็ตอบเลขหนึ่งต่อไปนะครับ f ของ root สาม root สามเนี่ยมันมีค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ใช่ไหมมันก็จะอยู่ในช่วงนี้นะครับ x ของเราเป็น root สามเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็ต้องเป็น root สามนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับไม่ยากที่เหลือก็น่าจะทำได้นะครับต่อไปข้อสี่ ให้ f ของ x เท่ากับลบ สอง x กำลังสองบวกสาม จงหาค่าของ f ของ x ที่ x เนี่ยมีค่าเป็นลบสอง ลบหนึ่ง สอง สาม นะครับ ทีนี้นะ อย่างที่ครูบอกไปว่าเราต้องจัดรูปให้มันอยู่ในรูป f ของ x ก่อน ถ้ามันอยู่ในรูป f ของ x แล้วเนี่ย อยู่ในรูป f(x แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็แค่แทนค่าแต่ละตัวเนี่ยลงไปนะครับ ก็จะได้คำตอบเลย อ่ะ เพราะฉะนั้น x เป็นลบสอง เราก็แทนค่าลงไปนะครับ เราจะได้เป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังลบสองคูณกับลบสองทั้งหมดยกกำลังสองบวกสาม ก็จะได้เป็นลบสองคูณกับสี่บวกสาม ลบสองคูณสี่ได้เป็นลบแปดบวกกับสาม ได้คำตอบเป็นลบห้า หมายความว่าถ้า x ของเราคือลบสอง เราจะได้ y เป็นลบห้านะครับ อ่ะ f ของลบหนึ่ง เราก็แทนค่า x เป็นลบหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ได้เท่ากับหนึ่ง ตรงนี้ไม่ยากนะครับ ต่อไป ถ้า x เป็นสอง เราก็แทนฝั่งขวาเป็นสองเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้เป็นลบสองคูณสี่บวกสาม ได้เท่ากับลบแปดบวกสาม มีค่าเป็นลบห้า และสุดท้าย f ของสาม เราก็แทนตัว x เป็นสามนะครับ ก็จะได้เป็นลบสองคูณกับเก้าบวกสาม ได้เท่ากับลบสิบแปดบวกสาม ได้เป็นลบสิบห้า ประมาณนี้นะครับ ถ้า x ถ้ามันอยู่ในรูป f(x แล้วเนี่ย เราก็แค่แทนค่า x ลงไปนะครับ แล้วก็เราก็จะได้ค่า y ออกมา แค่นี้ครับ ทีนี้แต่ว่าอย่างข้อเจ็ดเนี่ย เห็นไหมครับ อย่างข้อเจ็ดอ่ะ ก่อนจะข้อเจ็ดนักเรียนดูข้อหกก่อน ข้อหกเนี่ยมันอยู่ในรูป f(x แล้วนะครับ เราก็แค่แทนค่าพวกนี้ลงไปนะครับ แล้วตรงนี้มันคือตัว a ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนจาก x เป็น a จบ ตรงนี้คือ สอง เอ็กซ์ บวกสาม เราก็แทนค่าเป็น f ของ สอง เอ็กซ์ บวกสาม ลงไป ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ เท่านี้เอง ไม่ยากนะครับ ต่อมาข้อเจ็ด ข้อสุดท้ายนะครับ f ของ x บวกสาม เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกห้า อันเนี้ยเราต้องทำให้มันอยู่ในรูป f(x ให้ได้ก่อนนะครับ ทำให้มันอยู่ในรูป f(x ให้ได้ก่อน อ่ะ ก็ จากโจทย์นะครับ จาก f x บวกสามเท่ากับ สอง x บวกห้าเนี่ย เราให้เป็นสมการที่หนึ่ง ทีนี้เราให้ x บวกสามเนี่ย เป็นตัวแปรอะไรก็ได้ สักหนึ่งตัวแปร อ่า เป็นตัวแปรอะไรก็ได้นะครับ หนึ่งตัวแปร ให้เป็นตัวแปร a แล้วกัน อ่ะ อ่ะ ให้เป็นตัวแปร a ไปเลยแล้วกันครับ เพราะว่าเราจะได้หา fa ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ เป็นสมการที่สอง และฝั่งขวาเนี่ยมันก็มีตัว x ใช่ไหมครับ เราก็ดูจากสมการที่สองนี่แหละ ถ้าเราย้ายสามไปเนี่ยเราก็จะรู้ค่า x โอเคนะครับ เราจะได้เป็น x เท่ากับ a ลบสาม เป็นสมการที่สาม นำสมการที่สามกับสมการที่สอง ลงในสมการที่หนึ่ง แทนค่าลงไปนะครับ นำสมการที่สามกับสอง แทนค่าลงไปในสมการที่หนึ่งนะครับ เราจะได้เป็น f ของ a เท่ากับ สอง คูณ a ลบสาม บวกห้า อ่ะ เราจะได้เป็น f ของ a เท่ากับ สอง a ลบหก บวกห้า ได้แล้วครับ f ของ a จะเท่ากับ สอง a ลบหนึ่ง อ่า ตรงนี้ได้ fa มาแล้วหนึ่งคำตอบ ถูกไหมครับ และโจทย์เนี่ยให้เราหา fx ใช่ไหมครับ เราก็แค่เปลี่ยนตัวแปร a เป็นตัวแปร x จบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น fx จะเท่ากับ สอง x ลบหนึ่ง นี่ได้มาอีกหนึ่งคำตอบแล้วนะครับ ที่เหลือนักเรียนก็แค่แทนค่าลงไปในตัวแปร x นะครับ ทั้งสองฝั่ง ก็จะได้คำตอบนะครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้นะครับ สำหรับการหาสัญลักษณ์และการหาค่าของฟังก์ชันนะครับ สวัสดีครับ